กกอกสเตชันสวัสดีค่ะน้องแอน น้องแอนไข่ไก่บ้านลุงพลให้ช่องละกี่ลูกคะ แล้วแต่สะดวกหยิบนะคะมาค่ะมารับไข่ค่ะไข่ไก่เล้าลุงพลเลยค่ะ
หยิบเลย รับไข่
นี่นะคะรอบเย็นนี้ได้กี่ลูกนี่5
โอ้ลูกเบิ่มเลยเนี่ย
10
กำลังฟักตัวเลย
15 18ลูก
เอาคนละสองลูกก็พอเนาะ
ช่วงเช้าเก็บไปแล้วนะช่วงเช้าเก็บไปแล้วนี่คือช่วงเย็นนะคะ
ไข่ไก่ของบ้านลุงพลนะครับ
เอาคนละสองลูกเนาะจะได้ทั่วถึงกันเนาะ
มีผลผลิตที่เราเหม็นขี้มันอยู่ทุกวันเนาะ
หรือว่าคนละลูกบอก
เหม็นอาหารไม่ใช่เหม็นขี้หรอก
ใครอยากได้ไข่ไก่นะครับ
แม่ดา
มาครับ
เอาคนละสองลูก
เออ
เจ้าสองลูก
เหม็นอาหารนะคะ
ลูกเจ้าสอง
นี่เป็นไข่
เหม็น
ลูก
ไก่จาก
อาหารไก่ที่โดน
ของค่อยสองลูก
ไก่
หมดพอดี
ของลูกค่อยสองลูก
ฟาร์ม
ฟาร์มไก่ของลุงพลนะครับ
เอาเป็นแปดลูกเร็ว
ค่ะ
แปดลูกว่ะ
แล้วพรุ่งนี้จะฝากต้มมาให้เด้อ
ออกทุกวันออกเช้าออกเย็นใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อเช้าน้องแอนก็เก็บ
แปดลูกนะ
ใครอยู่ตอนนี้ก็คนละสองลูก
เอาเลยครับ ลุยเลยครับ
โอ้ยาจะเอาฟักเอาเลยครับ
คนละสองคนละสองนะคะ
ฟักเขาเอามาให้อยู่แล้ว
นี่นะคะอันนี้ของแม่ดานะคะสองลูกนะคะนี่ค่ะ
ครับเอาฟักเอาฟัก
ค่ะ
FC
ฟักก็มีแจกนะครับ
ไหนไหนมีไหมเออนี่แหละสองลูก
พ่อแม่เจ้าคริสเตียนบ่ต้องกินไข่บายเจ้าต้องกินไข่
เอาเจ้าเอา
แล้วก็ของ
แค่จะพูดว่าเอานี่ก็ผิดแล้วผิด
แม่
เออ
กฎ ผิดกฎเจ้าแล้ว
มิวกกอกนะคะสองลูกค่ะ
เอาไปเลยแหละ
แล้วก็ของลุงจิมสอง
แล้วมากินไข่
ของผม
ลูก
ไว้
สองของโอ้สอง
คิดสิ
ฝากต้มมาเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าจะมา
ของอู้สอง
บำรุง โอเค
ครบ
ครบ
ค่ะ
มาเด้อมาเอาไข่ลุงพลเด้อ
มาเอาเลยค่ะ
เอาผู้ละสองไข่บ่
ไข่ลุงพลเด้อไข่เอ้ยไข่ไก่ลุงพล
เอาที่ไข่ลุง
ไข่ลูก
ไข่
ลุงวางมาเอาไข่ครับลุงวางมาเอาไข่ครับนี่ไข่ไก่ลุง
ลุงวางมาเอาไข่ไก่ลุงพล
ไข่ไก่
พลครับลุงพล ลุงวางไปลุงวาง
เอากล้องข่อยบ่ได้จับไข่เลยบาดนี้โอ้โหมาค่ะมา
จับไข่
นี่ค่ะเหลือ
จับไข่เอา
ไข่
มา
ค่ะ
ลุงพลครับไข่ลุงพล
วางมาไข่ลุงเอ้ยไข่ไก่ลุงพล
เมื่อกี้มีหลายใบครับ
มาแล้ว
มา
เหลือแค่
ครับ
จับเอาไข่เด้อค่ะเด้อ
สี่ใบนะคะ
เอาไข่ไก่
ไข่ไก่ค่ะไข่ไก่ฟาร์มลุงพลค่ะ
ไข่ลุงพลเอ้ยไม่ใช่เอาไข่ไก่
ไม่ใช่ไข่ลุงพลนะคะไข่ไก่ฟาร์มลุงพลค่ะ
สดครับนี่เพราะว่าแมลงวันตอมเลยสดๆเลยครับออกมาจากเล้าเลย
เออเหอออกจากเล้าสดๆน้องแอนนะคะน้อง
เพิ่งออกไข่เนาะ
หาถุงใส่เอา
แอนชาแนลไปเก็บมาเก็บเช้าเก็บเย็นเก็บเย็นเก็บเช้าค่ะ
วางนั่นไงถุงอะลุงวาง
เดี๋ยวคนจะเดินเหยียบไม่เห็นนะเนี่ยหมอหนุ่มเกือบไปแล้ว <laughs> ภาษี มันเดียวกับดินเลยนะ
โอเคขอบคุณมากค่ะน้องแอนเขามุดเข้าไปเล้าไก่มาเก็บมาให้นะคะ
หน้าร้านนะว่าง ใส่ถุงอ่ะ
อือหือพี่บางนี่เหลือ4ช่องโอ้เหลือ2ช่องนี่ค่ะ
ลุงจิมเอ้ยค่อยมาสายเด้อมืออื่น
หมอหนุ่มบ่เอาพี่บางมาเอาพี่ฮันนี่
ป้าดาได้หลายใบไม่ใช่ได้คนเดียวนะครับหลายช่องนะครับ
พี่ฮันนี่มาเอาเด้อค่ะเด้อ
หลายช่องค่ะ
มาเอาไข่ไก่แล้วฟาร์มลุงพล
ฝากให้ป้าดาไปต้ม
ลุงจิมมี่แจกต้มมาให้พรุ่งนี้
นะคะแจกยูทูบเบอร์ค่ะเจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะแจกยูทูบเบอร์ไปเลย นะคะยูทูบเบอร์มาเอานะคะช่องละ 2 ไข่ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องจบเพียงเท่านี้
จะได้มีคู่นะคะเอาเดี่ยวไม่ได้ค่ะไม่มีคู่
หนุ่มขอแตงไปแล้วกันแทนไข่ <laughs> ไป
ไข่มันต้องครบสอง
ขอ
ต้ม
ใบนะ
ตังเหรอ
แตงนู่น
ขอแตงแตงก็ได้นะคะ
ฟักนึกว่าไม่แตงนะ
หมอหนุ่มเอาหรือยังฟัก
ก็ ฟักเอาไปแล้วแต่ว่า คืนนี้จะต้มอีกใบหนึ่ง
เอามาเอาค่ะมาเอาเชิญค่ะ
อ้าวแล้วหมอหนุ่มต้มฟักใส่อะไรไม่ได้เอาไข่ไป
ฟักก็มีฟักก็มีหมอหนุ่มขอฟัก
ก็กินชูกำลังเนาะ
ไปทำกับข้าวเป็นทำซุปเหรอ
ไม่ใช่ ตัดกำลังหรอกค่ะ
ทำซุปชูกำลังเหรอ
<laughs>
ไหน
เขาบอกว่าฟักนี่ตัดกำลัง
อ๋อแต่กำลังเอา
อือ
อันนี้บ่
ฟักไม่ได้ตัดกำลังเหรอฟักชูกำลัง
อันนี้อ่ะ
เอาเลยบ่นี่
เอาไข่
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ค่ะอาจจะในที่สุดไข่เลยลุงพลไข่ฟาร์มลุงพลก็หมดแล้วค่ะแรงนี้นะคะ
ไข่ก็หมด
เย็นนี้แรงนี้หมดแล้วนะคะโอ้ลุงหว่างนะคะลุงหว่างเอาไปนะคะขอบคุณมากค่ะหมดแล้วขอบคุณน้องแอนนะคะเอากระมังไปส่งน้องแอนก่อนนะคะ โอ้ยมีบุญมีบุญมีวาสนาดีนะได้กินไข่ไก่ฟาร์มลุงพลนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันจะเอาไปทำอะไรนะที่มันเป็นที่ดีที่สุด
ไปต้มแล้วก็ฟักข้างในออกมันจะมีเม็ดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็หยอดไข่ลงไป
เหรอ
ก็เหมือนไข่ตุ๋นน่ะ
อ๋อทำเป็นไข่ตุ๋นเหรอ
ใช่
โอเค
แต่ว่าต้มแล้วก็นึ่งนึ่งต้องเป็นไข่ต้มไข่ตุ๋นไง
นึ่ง พี่กะจะนึ่งอะไร
แล้วเราทำอะไรก็ได้หรือห่อหมกอะไรก็ได้
อ๋อทำควักไส้ออกควักไส้ออกแล้วก็เอาไข่กวนไข่ลงไปใช่ไหม
ใช่ หยอดลงไปใช่แล้วก็
แล้วมันจะออกมาเป็นไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นข้างในต้มหมดนะ
ไข่ตุ๋นฟักเป็นพันธุ์ที่แบบพิเศษมาก
ฟักหอม
ฟักหอม
นึ่งหรือต้มก่อนให้มันเนื้อสุกอ่ะ
ฟักหอม นึ่งจะเน้นนึ่งเนาะ
ใช่ แล้วผ่ามาโอ้โห
โอ้ยจะอร่อยมากเลยเดี๋ยวเรามาโชว์ตอนนั้นเนาะ
อร่อยเป็นไข่ต้ม นั่นอะไรครับ
เราไปทำมาแข่งกันไหม
แต่ลูกมัน
วันไหน
ขี้เหร่เนาะลูกมันเนาะ
วันไหนเราจะมาแข่งกันพรุ่งนี้ไหม
ลูกมันสีมัน
ได้
ไข่
ขี้เหร่
หมดครับ
เราก็ได้แล้ว
เนี่ยตัว
ทำไมมัน
ฟักเราก็มี
นี้
ขาวๆอ่ะ
แล้ว
ได้แต่พี่ทำเป็นได้ไหมจิ๊กๆไป
ทำไม่เป็นแต่ว่านึกออกค่ะ
ผัดฟักใส่ไข่
เออ
ฟักใส่ไข่ไง
ฟักใส่ไข่ฟักตุ๋นไข่
ก็มีทะแยงเข้าไปในนี้แค่เจาะอย่างนี้ไป
ตุ๋นฟักไข่ จะสิใส่เมนูใดเด้อค่ะบัดนี้ผู้เฮ็ดกับเขาวบ่เป็น
แล้วมันก็เปิดมาแล้วเราก็ฟักอะไรมาเอาช้อนเชิญยาวๆฟักมาให้เป็นเนื้อข้างในออกเม็ดๆแล้วก็นึ่งต้มเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมได้เมนูแล้วนะคะ ไข่ลุงพลไข่จากฟาร์มลุงพลก็ได้
ให้มันทำเหมือนฟักทองใช่ไหม
ใช่เหมือนฟักทองเนี่ยแหละ
แล้ว นะคะ ฟักก็ได้แล้วนะคะฟัก FC ลุงพลเหมาให้นะคะ
เอากะทิใส่ไข่ตีกะทิใส่ไข่แล้วก็เทลงไปแล้วก็นึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวทำเมนูกินกันเลย นึ่งค่ะ
นี่
ทำโบเบข้างในแล้วก็นึ่งนะคะทำเป็นโบก
ใช่ ฟักไส้ออกให้
ควักไส้ออกแล้วก็ทำปรุงเครื่อง
อย่าไปฟักเนื้อทิ้งนะฟักไส้
เราก็ปรุงนิดหน่อยเนาะ
เม็ด ใช่ปรุงไง
ปรุงนิดหน่อย เครื่องไก่ไข่เนาะ
ใช่
ปรุงไข่ให้มันรสชาติดี
แล้วเปลือกมันนี่ต้องปอกออกไหม
ไม่ต้องครับ
ล้างดีๆ
เราเฉือนเอาทีหลังไง
อืม
ครับ
ที่เรา เฉือนออกทีหลังได้แล้ว
ครับ
เสร็จแล้วเอามาซุมกันกินก็คือมารวม
ข้างในก็ใช้อะไรแยงๆหน่อยอย่าให้ทะลุนะเพื่อให้มันซึมออกไป
อ๋อเพื่อให้มันแตก
เหมือนเราทำหมูกรอบอ่ะให้น้ำที่เราปรุงอ่ะมันซึมออกข้างๆ
ไม่ให้มันบีใช่ไหมให้มันบีแตกใช่ไหม
ใช่ ใช่
ฟังเทคนิคของหมอหนุ่มนะคะ
คือ ใช้ไม้นี่ก็ได้ไม้จิ้มลูกชิ้นน่ะที่มีตรงขยงไปเงี้ยด้านในอ่ะแต่อย่าให้ทะลุเนาะเพราะตอนนึ่งปุ๊บเดี๋ยวมันน้ำมันจะไหลออกมา
ทำ อือ ค่ะ ค่ะ เออโอเคพอได้เทคนิคแล้วเดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะที่รับชมกับกกอกสเตชันค่ะ
ไข่มันจะออกมาทะลุมาก็กินได้นะ มันจะซึมในนี้
ฝากกดติดตามกกอกสเตชันด้วยนะคะ Subscribe ยังไม่ถึงพันเลยค่ะดัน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 ค่ะ